มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จึงกำหนดพิธีฝึกซ้อมพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก RMU Channel นะคะ ที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นที่น่าสนใจมาอย่างท่านผู้ชมค่ะ เช่นเคยนะคะ ทางทีมข่าว RMU Channel ของเรานะคะ ก็ได้ตระเวนข่าวนะคะ ในส่วนของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการบริการ และเผยแพร่ทรัพยากรสารสนเทศด้วยเทคโนโลยีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ที่ห้องอบรมชั้น สี่ อาคารบรรณราชนครินทร์ ได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง แนวทางการบริการและเผยแพร่ทรัพยากรสารสนเทศด้วยเทคโนโลยี โดยมีนางประภาพรพิมพาศีลพิรม ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นผู้กล่าวรายงาน ต่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรทิพย์วรกุล คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประธานในพิธีเปิดการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมแนวทางการบริการและเผยแพร่ทรัพยากรสารสนเทศด้วยเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบรรณารักษ์ นักสารสนเทศ นักการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับยุคปัจจุบัน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สุภาพร ชัยธรรมปกรณ์ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และอาจารย์บุญเลิศ อรุณพิบูล หัวหน้างานพัฒนาและบริการสื่อสาระดิจิทัล ฝ่ายบริการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นวิทยากรในการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้โดยได้รับความสนใจจากบุคลากรภายในและภายนอกเข้าร่วมกว่า สี่สิบ คนค่ะ ไปต่อที่การพัฒนาครูนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ได้จัดโครงการการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ ที่ห้องประชุม Conference Room หนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทุกเขตพื้นที่ จัดโครงการพัฒนาข้าราชการครูและพัฒนาทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามมาตรา แปดสิบ ของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเพิ่มเติม ซึ่งประกอบไปด้วยความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มพูนสมรรถนะในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ และการวางแผนพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงาน ให้ได้มาตรฐาน รวมทั้งให้มีการเสนอแนวทางในการพัฒนางานในหน้าที่ การพัฒนานวัตกรรม การสร้างหรือการปฏิบัติงาน เป็นเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ครูชำนาญการพิเศษอันจะทำให้การปฏิบัติหน้าที่ราชการเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความก้าวหน้า รวมทั้งเป็นที่ยอมรับของสังคม ทำให้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง โดยเริ่มจัดโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม สี่ วัน มีหลักสูตรในการพัฒนา สี่ หน่วยการเรียนรู้ ประกอบไปด้วย เทคนิคการออกแบบการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ภาวะผู้นำทางวิชาการ ความเป็นครู และการวางแผนกลยุทธ์เพื่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนซึ่งมีผู้เข้าร่วมการพัฒนาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และแบ่งออกเป็น สี่ หมู่เรียน ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อลงกตภูสายดอน รองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทิพาพร จุรารี อาจารย์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมทั้งเป็นวิทยากรในการจัดงานครั้งนี้ให้แก่ผู้เข้าร่วมการพัฒนาอีกด้วยค่ะ ค่ะปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะซึ่งก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะได้ส่งนักประชาสัมพันธ์เข้าร่วมโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดมหาสารคามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา นายสมพงษ์ปัตตานี ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้บริหารโครงการยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เตรียมความพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมสัมมนาและนำสื่อมวลชนท้องถิ่นทุกแขนง ทั้งสื่อวิทยุกระจายเสียง โทรทัศน์ เคเบิลทีวี สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อวิทยุชุมชน ผู้ดูแลหอกระจายข่าว อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน และฝ่ายประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดรวม สี่สิบห้า คน ร่วมสัมมนาและเปิดโลกทัศน์เพื่อเป็นการปรับตัวรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ จังหวัดขอนแก่น หนองคาย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ คณะสื่อมวลชนจังหวัดมหาสารคาม ได้มีโอกาสเข้าศึกษาดูงาน ที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดขอนแก่น พร้อมรับการบรรยายสรุปบทบาทภารกิจของสื่อท้องถิ่นภาครัฐ ตลอดจนรับฟังบรรยายในหัวข้อ การปรับตัวของสื่อมวลชนท้องถิ่น เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสื่อจังหวัดมหาสารคาม ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและซักถามจากวิทยากร ในการนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ประสานงานให้นายธนกิจเศรษฐวงศ์ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยคาดหวังว่าจะได้นำประสบการณ์ความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้ปรับตัว และเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะมาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะ สืบเนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งของสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ครบวาระลงนะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งคณะกรรมการของสภาคณาจารย์และข้าราชการชุดใหม่นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบไปด้วยนะคะ ผู้แทนกรรมการสภาประเภทข้าราชการประจำคณะละหนึ่งท่านนะคะผู้แทนคณะกรรมการสภาประเภทข้าราชการประจำจากมหาวิทยาลัยจำนวน ห้า ท่านนะคะ และผู้แทนกรรมการประเภทข้าราชการจำนวนหนึ่งท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งในการนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ได้เปิดรับสมัครนะคะข้าราชการทุกท่านนะคะที่มีความสนใจ ในส่วนของการเป็นคณะกรรมการข้าราชการและขออภัยค่ะเป็นคณะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการนะคะซึ่งจะต้องมีคุณสมบัตินะคะซึ่งจะต้องเป็นข้าราชการหรือคณาจารย์ประจำหรือข้าราชการนะคะสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องปฏิบัติหน้าที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแล้วนะคะไม่น้อยกว่าสามปีนะคะจนถึงนับจนถึงวันรับเลือกตั้งนะคะไม่เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้แก่ท่านอธิการรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีคณบดีผู้อำนวยการสถาบันผู้อำนวยการสำนักหรือหัวหน้าสำนักงานอธิการหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการและก็ผู้อำนวยการกองนะคะและก็ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหรืออรับโทษทางวินัยนะคะซึ่งในการนี้นะคะทางคณะกรรมการการดำเนินการเลือกตั้งสรรหาสภาคณาจารย์และข้าราชการในครั้งนี้นะคะจึงได้มีการดำเนินการในการเลือกตั้งนะคะโดยได้ประกาศรับสมัครสภาคณาจารย์ประเภทข้าราชการประจำจากมหาวิทยาลัยนะคะในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะและจะมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้นะคะที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะเพื่อให้การดำเนินงานและก็การดำเนินการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องและก็ขอเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ไปตรวจสอบรายชื่อของท่านนะคะที่หน่วยงานต้นสังกัดของท่านนะคะและก็ได้มาใช้สิทธิ์ในวันและก็สถานที่ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ จากเรื่องของการสรรหากรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการนะคะซึ่งในการนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพฑูรย์เจริญพันธุวงศ์ประธานคณะกรรมการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะก็ได้แจ้งว่าผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพนะคะก็จะครบวาระในการดำรงตำแหน่งลงในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะและก็และคณะกรรมการสรรหาผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและก็ประกันคุณภาพนะคะและก็จะได้ดำเนินในการรับเสนอรายชื่อนะคะผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะก็ได้ออกประกาศคุณสมบัติและก็วิธีการซึ่งได้มาผู้อำนวยการมาตรฐานและประกันคุณภาพนะคะซึ่งหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้ติดประกาศและก็ส่งหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะไปที่ ไปที่สำนักงานของท่านแล้วนะคะแล้วก็สามารถเปิดดูได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ดอท ที เอช นะคะในการนี้นะคะเพื่อเป็นการดำเนินงานและก็ให้การดำเนินงานเลือกตั้งในการนี้นะคะให้เรียบร้อยและก็ขอประชาสัมพันธ์ในการเสนอรายชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะที่ห้องผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะท่านใดนะคะที่เห็นสมควรนะคะในส่วนของที่จะเสนอรายชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพก็สามารถที่จะไปเสนอรายชื่อได้นะคะในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะที่ห้องผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ เอาละค่ะจากเรื่องราวของการสรรหาต่างๆนะคะมาสู่เรื่องราวของการเปิดรับสมัครนักศึกษานะคะซึ่งในการนี้ นักศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะหรือระดับป.เอกนะคะก็ได้ทำการเปิดรับสมัครนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อแล้วนะคะรุ่นที่หนึ่งนะคะก็จะทำการเปิดในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะโดยเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมานะคะจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามหรือผู้ที่สนใจก็สามารถศึกษารายละเอียดหลักสูตรที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะท่านใดที่อยากเป็นด็อกเตอร์นะคะในหลักสูตรรัฐศาสตร์ก็สามารถที่จะมาสมัครได้แล้วนะคะจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะเอาละค่ะ ท่านใดนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของการแข่งขันนะคะซึ่งสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้ร่วมกับชมรมนก ชมรมนกกรงหัวจุกจังหวัดมหาสารคามนะคะก็ขอเชิญชวน นักอนุรักษ์นกทั้งทุกท่านนะคะเข้าร่วมการแข่งขันนกกรงหัวจุกนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็อนุรักษ์นกกรงหัวจุกจากวิถีชีวิตชาวใต้สู่อีสานนะคะซึ่งงานก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะที่สนามสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะชิงถ้วยรางวัลและก็เงินสดกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์อาจารย์ป๊อปนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สอง นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สอง นะคะท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงนกนะคะนกกรงหัวจุกนะคะซึ่งในการนี้ก็จะมีการจัดอบรมด้วยนะคะในส่วนของการส่งเสริมการอนุรักษ์กรงนกกรงหัวจุกจากวิถีชีวิตชาวใต้สู่อีสานค่ะ เอาละค่ะปิดท้ายข่าวประชาสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะด้วยจังหวัดมหาสารคามก็จะกำหนดงานรัฐพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งในการนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ขอเชิญชวนผู้บริหารคณาจารย์และก็พนักงานเจ้าหน้าที่ในสังกัดทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานรัฐพิธี ซึ่งในการนี้นะคะ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมงาน ก็ขอให้แจ้งรายชื่อไปที่งานประชุมและพิธีการหรืองานธุรการและสารบัญกลุ่มงานอำนวยการกองกลางสำนักงานอธิการบดีนะคะ เบอร์โทรภายในนะคะ หนึ่งสามแปด และ สามหนึ่งศูนย์ นะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ในการนี้นะคะ ท่านอาจารย์ชัชวาลพิพิธจันทร์นะคะ ผู้อำนวยการกองกลางก็ได้จัดรถบริการนะคะ ออกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่บริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ยังไงก็ขอเรียนเชิญบุคลากรทุกท่านนะคะ ผู้บริหารทุกท่านเข้าร่วมงานรัฐพิธีในครั้งนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะค่ะ และนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะ ที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทอง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนครมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จึงกำหนดพิธีฝึกซ้อมพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เราศรัทธา วันนี้มาพบกัน